เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ และกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมของวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ กิจกรรมเข้ามาใหม่ เป็นกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันทางของทาง channel เรานะครับ และกิจกรรมในวันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ เป็นกิจกรรม มี skin ปืนเข้ามาใหม่ครับนี่นะครับ เป็น skin ปืน AWM นะครับ เป็นของ rare นะครับ เป็นกิจกรรมทางด้านของ Free Fire X Street Fighter นะครับ เป็น AWM นะครับ และเรามาดูว่ากิจกรรมมีอะไรกันบ้างครับ มีเป็นนี่นะครับ โอ้โห โคตรเท่ และ stat ของมันบวก damage 2 ความเร็ว reload 1นะครับ ซึ่งดีมาก AWM ของคุณจะแรงมากๆ ยิ่งคุณใส่ skill มาโร่นะครับ ยิ่งแรงครับ คือยังไงก็ 2 เม็ดแตกอะ่ะ มีแบบ บวก 170 ขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้นะครับ เป็น skin ระเบิดนะครับ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวแบบเฟี้ยวจัดอะดูดิ เท่มากครับท่านผู้ชม โคตรเท่ แล้วก็จะมีเป็นไอ้นี่เป็น กระบองนี้เคยแจกฟรีนะครับ อย่าไปสนใจเลย เคยแจกฟรีแล้วครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่มีก็มาจับจองกันได้ และตัวทางด้านนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็ชิ้นแรกก็จะเป็นตั๋ว diamond นะครับ ซึ่งจะใช้ 5 โทเค็นนะครับในการแลกนะครับ 1 โทเค็นได้บัตร diamond 2 โทเค็นได้กระเป๋า 3 โทเค็นได้ไม้เบสบอล 4 โทเค็นได้ skin ระเบิดและ 5 โทเค็นได้ skin ปืน AWM นะครับ และของรางวัลทางด้านนี้ก็โอ้โหยังเหมือนยัง bug อยู่นะครับ แล้ว อ๋อดูตรงนี้ดีกว่าลืมเข้าผิดโทษที และมี skin มอไซค์ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็น skin เก่าแหละ และไม่พูดพร่ำทำเพลงลองไปดูสัก 100 เพชรครับ เทพเจ้า Free Fire โอ้โห ออกง่ายตามคาด กล่องแรกออกง่ายตามคาด อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กันให้ด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ Subscribe ด้วย ไป โอ้โห ไม่ออก ไม่ออกว่ะ ทำไงกันทุกคน ไป เลือกไป ไป โอ้โห ไม่ออกว่ะเดี๋ยวผมมาเอาทีหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันออกยากนะสำหรับกิจกรรม5โทเค็นนี้ต้องเตรียมเพชรไว้เยอะๆครับสัก 4,000 เพชรนะครับทุกคนพวกกิจกรรมแบบเนี้ย 1,500 ก็อย่างต่ำแหละทุกคน และกิจกรรมที่ทุกคนก็ไม่ควรพลาดนะครับนี่ครับผมก็ได้เติมแล้วครับรับนะครับเป็นเป็ดน้อยนะครับเป็ดน้อยเป็ดกับกาบนะเนี่ยน่ารักมากครับทุกคนและ skill มันก็คืออะไรไม่รู้นะครับและกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดอีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ครับเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับที่ทุกคนสามารถทำกันได้นะครับและกิจกรรมสายฟรี ก็มีเยอะนะครับดูภารกิจรายวันก็เข้ามารับเข้ามาทำนะครับแล้วก็นี่ครับรางวัล login นะครับแล้วก็รางวัลนี้เป็นรางวัลทั้งหมดนะครับนี่ครับของที่เราจะได้นะครับเป็นรางวัลทั้งหมดนะครับ ก็ดีเลยนะครับเป็นของแรของอะไรเฮ้ยเอา จะเข้าเพื่อใครเข้าอิน login นี้โอ้ เฮ้ย ก็อัดคลิปอยู่ ฮัลโหล โอ้โหนี่นะครับทุกคน และสำหรับ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมนี่นะครับซึ่งผมได้รีวิวไปแล้วแหละก็ มีกระแสตอบรับซึ่งกด dislike ผมเยอะมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมซูมอีกสักครั้งนะทุกคนไป โอ้โห ไป โอ้ไอวอได้ไอวอแม่ง ไป เฮ้ยกระเป๋า โอ้ไม่พอว่ะ โอ้เดี๋ยวมาสุ่มต่ออีกนะครับอีก100เพชรโอ้โหสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ